มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับส่งอีเมลมาหาผม แล้วก็มีการสอบถามเกี่ยวกับประเด็นที่กระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายเนี่ย ส่ง ข้อความหรือว่าโทรไปหาบุคคล 2 3 4เนี่ยเพื่อทวงเงินนะหรือว่าประจานรูปภาพอะไรอย่างนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าเขาทำผิดกฎหมายอยู่ ดังนั้นให้คุณพยายามบันทึกเสียงของคนที่โทรมาเอาไว้ นะครับแล้วก็แคปหน้าจอใดๆถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักฐานเนี่ย ส่งให้กับทางตำรวจนะครับผ่านทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าสภ.สน.ในพื้นที่ นะแล้วก็ระบุว่าต้องการที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะฮะ ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะ เขาจะขู่เอาภาพของคุณเนี่ยไปประจานนะตรงนี้เนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ฝากคลิปนี้ไปถึงผู้บังคับบัญชา ของผู้เสียหายด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณถูกกระบวนการแอปเงินกู้โทรไปทวงเงินไม่ได้นะคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีด้วยเพราะบางทีเนี่ยคุณไปกดดันลูกน้องของคุณ หลายคนเนี่ยมีปัญหามากเพราะว่ามีความเครียด นะครับดังนั้นต้องรู้เท่าทันกับกระบวนการเหล่านี้นะฮะดังนั้นเพื่อนท่านหนึ่งที่ส่งอีเมลมาหาผม คุณไม่ต้องกลัวนะครับ หลักฐานเป็นหลักนะ